สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมเช่นเคยครับกับพี่แมวล้อเหล็กซิ่งครับ วันนี้มาแก้งานสระของ พัฒนาชุมชนครับสระตัวนี้อยู่ประมาณ 2,100 คิว แต่ที่ผมขุดไปเนี่ยมัน 2,300 นะครับ เขาบอกว่าผมเนี่ย เสริมเบิร์มหรือยกระดับขึ้นนะฮะ ดูสิครับ เนี่ยดินเดิมทั้งนั้นครับเนี่ยดินเดิมทั้งนั้นครับ มีแต่ดินเดิมทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ยาว58ครับกว้าง20ลึก3ครับ ดินเดิมทั้งนั้นเลยครับ พื้นเดิมๆทั้งนั้นเลยนะ เขาบอกว่า ผมเนี่ยเสริมเบิร์มขึ้นไป เป็นเมตรแล้วเขาจะให้เราขุดลงไปเนี่ย ประมาณอีกเมตรหนึ่งอะ ดูสิครับ ผมเตรียมตัวมาแก้งานครับถ้าแกบอกเซ็งเลยครับงานนี้ ตามจริงมันไม่น่าจะได้แก้นะครับเพราะว่าอะไรอะ คือเราเผื่อไปเยอะแล้ว ดินเดิมทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เพื่อนดูเลยครับดินเดิมทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยตะแก่เซ็งเลยครับ เดินถ่ายรูปแล้ว <laughs> บอกลงอีกเมตรหนึ่ง แล้วตับทั้งนั้นเลย เนี่ยดินเดิมนะเพื่อนๆครับดินเดิมทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนที่เขามาวัดนะ ปากได้ ลึกได้กว้างได้ ได้หมด แต่บอกว่าความลึกไม่ได้ เนี่ยพื้นดินเดิมนะครับเนี่ยดินเดิมทั้งนั้นเลยครับไม่ได้เสริมเลยดินเดิม ฝากด้วยนะครับคนตรวจงานครับฝากด้วยครับ เนี่ยระดับดินเดิมผมครับ แล้วระดับท้องนาครับเนี่ย มันคนละเรื่องกันแล้วจะเอาสตาฟไปตั้งอยู่ท้องนาที่มันต่ำกว่าได้ไงครับอย่างนี้ผมก็ขุดตายสิครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ระดับที่ผมทำมันเป็นดินเดิมเสมอครับแต่ที่เขาเอาสตาฟมาตั้งเนี่ย ว่ามันห่างกันเป็นเมตรครับจากที่ผมทำ ห่างเป็นเมตรเลย แล้วให้ผมมาแก้ความลึก ถ้าเกิดไปตั้งนู่นนะผมจะไม่ตายเลยครับ จะไม่ได้เอาลงอีกสัก2-3 เมตรนะครับ มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่อย่างนี้ ชั้นดินเดิมนั่นนะ ขอความรู้นะครับใครที่ว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญ <laughs> อยากเขาไปตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยผมก็แก้ตายเลยครับ ถ้าแกจะกินข้าวแล้ว ดินเดิมทั้งนั้นครับ เนี่ยเขาไปตั้งอยู่นู่นนะผมจะไม่ตายเลยครับอย่างงี้ ตายสิครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ